สวัสดีค่ะทุกคน มันชมกล้าผักหน้าบ้านหน้าร้าน อันนี้สลัดคอสดู โชว์รากสวยๆหน่อยค่ะ คุณลูกขาโหนี่ ปลูกได้แล้วนี่ ถ้ามีรากออกมาตามรู แบบนี้ ถือว่าเป็นสาวแล้ว ใช้ได้เลย อันนี้พวกเด็กๆ เด็กๆกำลังเริ่มโต สวยงามมากเลย คอสอิตาลีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นแบบนี้นะคะ อันนี้ผักหอมแย้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักหอมแย้นะคะทุกคน อันนี้ต้นอ่อนเขานี่เต็มกระจุกเลย อันนั้นก็คิวสลัด อันนี้ขาวปลี อันนี้สลัดอิตาลี อันนี้กรีนคอส อันนี้ก็จะเป็นต้นถั่วลันเตาค่ะทุกคน อันนี้ <coughs> รากยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อีกสัก2-3 วันก็จะโอเคแล้วค่ะนี่ เป็นถาดๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหมต้นกล้า รากเขาเดินสวยมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ สวยมากๆเลย ดูมัสตาร์ด มัสตาร์ด มัสตาร์ด นี่ค่ะ กินกับวาซาบิ หอมแย้ แล้วก็มีกรีนโอ๊ก อันนี้กรีนโอ๊ก อันนี้อิตาลี อันนี้หอมแย้สวยงามมากเลย อันนี้หอมญี่ปุ่น ดูพริกขาวบ้าน กระจุกเลยค่ะทุกคน มีพริกขาว เป็นกระจุก อันนี้ซุปเปอร์ฮอต พริกซุปเปอร์ฮอต อันนี้พริกขาวสร้อยไก่ อันนี้เหลืองพัทลุง อันนี้ลูกยาวมากเลย ดูค่ะ พริกลูกยาว ยาวเป็นคืบเลยนะ โอ้โห สวยงามมากค่ะทุกคน จะโอนเอ็นไปไหนนี่ต้น นี่ก็พริกลูกยาวสวยมากเลย อันนี้พริกส้มสั้น ส้มสั้นเผ็ดไม่น้อยต้องเอาไปชิม อันนี้อะไรนี่ อันนี้คือพริกอะไร ต้องรอดู น่าจะอันเดียวกันนะคะ ขี้หนู พริกขี้หนู ดูดอกไม้ สวยมากๆ เลยค่ะทุกคน สวยมากเลยหน้าร้าน ลูกค้าผ่านไปผ่านมามาชมดาวเรืองทุกวันเลยค่ะทุกคน ดาวเรืองสวย สวยมาก อันนี้กล้าผัก อันนี้เตรียมไว้ให้ลูกค้าค่ะ นี่กะหล่ำปี นี่หอมญี่ปุ่น กำลังเล็กๆ กะหล่ำปี เล็กๆ ขนาดนี้ลูกค้าเนี่ย เอาไปลงหลุมได้เลย อยู่กับกล้าผักงามๆ ค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ